สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ ป้ออุ๊ยกับมาปะกันทันแล้ว วันนี้จะมาอู้ถึงเรื่อง ธรรมจริยา จะ เติมไปแหมหน่อย <laughs> เอตัมมังคลมุตตมัง ธรรมจริยา จะเอตัมมังคลมุตตมัง ก็แปลว่าการปฏิบัติธรรม หรือ การประพฤติธรรม ตามหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธศาสนา ก็จะมีการยกจิตยกใจยกดวงวิญญาณให้ สูงขึ้นกว่าเดิม ประพฤติธรรมในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปนั่งบำเพ็ญสมาธิภาวนา เป็นเวลาชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง ใช้เวลา5วัน6คืน7วัน8คืน มันไม่ใช่อย่างนั้น ในที่นี้จะทำความเข้าใจ ก็คือว่าธรรมะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต เพราะว่ามันเป็นพื้นฐาน หรือว่าเป็นรากฐานของชีวิต ผู้ใดมีธรรมะประจำใจ ชีวิต ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง การประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ จะแบ่งออกเป็น3ส่วน ก็คือ ทางกายเรียกว่า กายสุจริต มีความสุจริตทางกายก็คือมี แบ่งออกไปได้อีกเป็น3ข้อ มีการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย ทั้ง มี ตีนไม่มีตีน มีปีกไม่มีปีก ก็เป็นสัตว์เหมือนกันทั้งหมด แม้แต่ ไส้เดือนกิ้งกือ ก็จะไปรังแกมัน ปล่อยให้มัน ไป หากินอาหารเลี้ยงชีวิตของมันไป ถึงเวลามันตายก็ให้มันตายเอง สำหรับมนุษย์นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เพราะว่ามนุษย์มีจิตใจที่สูงส่ง มีสมองอันเลอเลิศกว่า สัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นมนุษย์ ก็ไม่ควรที่จะรังแกมนุษย์ด้วยกัน ข้อ2การไม่ลักทรัพย์ ไปขโมยของเขา ไปหยิบเอาสิ่งของของผู้อื่นโดยที่เจ้าของเขาไม่รู้ หรือว่าเจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตแล้วก็อย่าเอา ของของคนอื่นเขาก็หวงเหมือนเรา ของของเราเวลาใครหยิบเอาไป โดยเราไม่รู้เราก็จะโกรธ คนอื่นก็เหมือนกัน คนอื่นก็มีจิตมีใจเหมือนกันกับเรานั่นแหละ ของของคนอื่นอย่าไปเอามา มันไม่ดี ข้อ2นี่เป็นการลักขโมย ข้อ1ก็ ปาณาติปาตา ข้อ2ก็อทินนา ข้อ3นี่ก็กาเม อันนี้ด้านทางกาย กาเมก็คือไม่ผิดลูกผิดเมียเขา คือไม่ประพฤติผิดในกาม นะ ไม่นอกใจคู่สมรส ไม่ไปข่มขืนผู้อื่น ให้ได้รับความเสียใจ ได้รับความเสียหายได้รับ ความเสียชื่อเสียเสียงเราก็ต้อง ประพฤติให้อยู่ในศีลในธรรม อันนี้ผู้ประพฤติธรรม พึงระลึกและก็ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อที่สองก็คือวจี วจีก็คือวาจาหรือคำพูด วจีสุจริต ก็ไม่พูดเท็จ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดโกหกหลอกลวง ต้องพูดแต่ความจริง ข้อสองก็ไม่พูดคำหยาบ ไอ้ห่าอีวอกนี่ <laughs> มันฟังแล้วมันไม่ระรื่นหู อย่าด่าใคร ผู้ที่ถูกด่าเขาก็จะโกรธแล้วก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน ต้องรักษาวาจาให้ดี ข้อสามไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดส่อเสียดก็ คือเอา คำคนโน้นไปบอกคนนี้เอาคำคนนี้ไปบอกกับคนโน้นไปพูดให้คนโน้นฟังเอาไปเอามาสองฝ่ายเขาก็ทะเลาะกันอันนี้เป็นการพูดส่อเสียด พูดส่อเสียดหรือว่าพูดนินทา นินทาคนอื่นก็อย่าทำเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่ดี เราไปนินทาคนอื่น เราก็จะโดนนินทามาด้วยเพราะว่ามันเป็นกฎ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่บอกว่าผู้ที่ไหว้ย่อมได้รับไหว้ตอบ ทีนี้ถ้าเรานินทาคนอื่นคนอื่นก็จะนินทาเราเหมือนกัน <laughs> คือว่า มันเป็นการสะท้อนกลับ อันนี้ข้อ2วจี สุจริตก็ รักษาวาจาคำพูดอย่าพูดเพ้อเจ้อ ข้อ3ข้อ1กายสุจริตข้อ2วจีสุจริต วจีสุจริตก็ยังมีไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ให้พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล พูดแบบ แต่งขึ้นมาลอยๆพูดลอยๆไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีสาระหาประโยชน์ไม่ได้ อันนี้ก็ ไม่ต้องพูด ส่วนที่3ก็มโนสุจริตมโนก็คือใจ มโนสุจริตก็มีใจที่ สุจริต ข้อหนึ่งก็ ไม่โลภ ไม่คิดอยากจะไป ฉกชิงเอาของผู้อื่นไม่คิดจะ ฉ้อโกงเอาของของคนอื่น อันนี้เป็นการไม่โลภ ไม่นึกที่จะไปเอาของของคนอื่นว่าอย่างนั้นแหละ ข้อสองก็ไม่คิดพยาบาทคือไม่เครียดแค้นไม่อาฆาตมาตร้ายผู้ใด เขา ทำอะไรต่อเราเราก็ให้อภัย อันนี้เรื่องของการอภัยนี่คลิปที่แล้วก็พูดไปแล้ว มโนสุจริตข้อที่สามก็คือ การเห็นชอบ เห็นชอบเรียกว่า เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็เป็นความเห็นที่ถูกต้อง มีความเชื่อความเข้าใจในความเป็นจริง มีความ เข้าใจถูกต้องตามหลักคำสอนของพระธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสรู้แล้วก็นำมา สั่งสอนให้พวกเรา พวกเราก็ ต้องน้อมนำมาปฏิบัติตาม การประพฤติธรรมนี่มันมีผลดี นะเหมือนกับที่ว่านั่นแหละ ที่ว่าคืออะไร ก็คือพลังงาน ในโลกนี้มีพลังงานที่ดีและไม่ดี ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี เราก็จะได้ซึมซับ ได้ดูดซับเอาพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้วชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่า สิ่งดีๆมีอยู่ใน จิตในใจของเรา จิตของเรานี่เขาเรียกว่า มันเหมือนกับแผ่นดิน แผ่นดินนี่ ใครจะเอาเมล็ดอะไรหว่านลงไปพอมันโดนน้ำโดนฝนโดนแดด ถึงเวลามันก็งอกขึ้นมา เราหว่านพริก มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นพริก เราหว่านมะเขือ มันเจริญเติบโตขึ้นมามันก็เป็นมะเขือ จิตของเราก็เหมือนกันจิตใต้สำนึกมันจะเก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ถ้าเราเก็บเอาสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะ แพร่พันธุ์ ขยายขึ้นมาในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็จะไป ดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่ดี เข้ามาสู่ชีวิต เราก็ต้องปลูกฝังให้ จิตของเราจิตใต้สำนึกของเรานี่ ซึมซับกักเก็บเอาแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วสิ่งที่ดีๆมันก็จะเจริญขึ้นมา ทั้งสิ่งที่อยู่รอบตัวเราภายในตัวเรา สังขารร่างกายของเรามันก็จะดี มันจะไม่มีโรคไม่มีภัย อย่างที่เคยพูดไว้อะ โรคเวรโรคกรรมโรคที่มันไม่มีเชื้อเรียกว่าโรค NCDs ก็อย่าง เบาหวาน ความดัน โรคเกาต์โรค สมองเสื่อม โรค ไขข้ออักเสบอะไรต่ออะไรเนี่ยที่มันไม่มีเชื้อเนี่ย เขาเรียกว่าโรค NCDs แล้ว ถ้าเรามี ปลูกฝังเอาความดีไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา สิ่งที่ดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราโรคต่างๆพวกนี้มันก็จะไม่ถามหา อันนี้ขอบอกตรงๆ บอกให้จริงๆบอกให้นำไปปฏิบัติจริงๆนะถ้าใครไม่เชื่อก็ คิดแต่สิ่งที่ไม่ดีก็แล้วกันคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีทำให้เกิดความเครียดเกิดอารมณ์ที่ไม่เป็นสุขแล้วโรคต่างๆมันจะ ถามหา มันจะตามมา จากโรคนั้นไปสู่โรคโน้นจากโรคโน้นไปสู่โรคนี้ โรคมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อย่า หมกมุ่นแต่สิ่งที่ไม่ดี อย่าทำให้อารมณ์นี่มันเครียด มันเกี่ยวกับ ทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอก ความคิด ไม่ดี ทำให้ความรู้สึกไม่ดี ความรู้สึกไม่ดีอารมณ์ก็ไม่ดี ทีนี้ร่างกายของเราเครียดเพราะว่าจิตใจของเราเครียดอารมณ์มันเครียด โรคที่มันไม่มีเชื้อนี่มันจะเกิดขึ้นมา ถ้าไม่อยากจะเป็นโรคก็ ให้ปฏิบัติธรรมเอาธรรมะ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งภาวนา เป็นชั่วโมงชั่วโมง เป็นเวลาติดต่อกันหลายๆวัน ไม่จำเป็นเพราะว่าเราปุถุชนเราต้องทำมาหากิน เราก็ต้องเอาธรรมะเนี้ยเก็บไว้ใน หัวใจ เก็บไว้ในสมอง เก็บไว้ในจิตใจ เราก็เลิกที่จะทำความชั่วทั้งหลายก็ มีกายทุจริต วจีทุจริต เลิกไปมโนทุจริตเลิกไปเอาแต่สิ่งที่ดีๆเป็นกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเก็บเข้าไว้ในจิตในใจเอามา พิจารณาว่าชีวิตของเราทุกวันนี้ เรามี สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในจิตใจมีอะไรบ้างเมื่อเราพบเราก็ตัดมันทิ้งออกไป ไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ดี ขอให้ทุกๆท่านจง คิดแต่สิ่งดีๆ เอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไปปฏิบัติเพราะว่ามีภาษิต เป็นพุทธศาสนสุภาษิต บอกเอาไว้ว่าธรรมจาริงสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ดังนั้น <laughs> ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความสบาย มีความเจริญรุ่งเรือง ได้รับแต่สิ่งดีๆวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน ก็ขอสวัสดี